นี่ตับ จุยซี่มาก ฉ่ำๆมาก
เลือดเนี่ยเหมือนเจลลี่อ่ะ วุ้นก็ยังแข็งไปที่จะบอกนะ นุ่มแบบเจลลี่เลยอ่ะเลือด ไม่รู้เขามีสูตรยังไง ชิมตับ
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวฮะ สิบโมงเช้าของ วันอาทิตย์ ที่สัปดาห์นี้ผมมีภารกิจก็เลยไม่ได้ ออกไปไหนฮะ ก็เลยพากันตื่นสายๆครูตั๊กทำงานบ้านไป แล้วก็ จะไปหาอาหารเช้ารับประทานอาหารมื้อสาย
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วก็ขึ้น
พี่โดใส่หมวกใครเนี่ย
โน่นไอ้
อายุ
โต
หมวกใครให้มา
หมดใครให้มาอะไร
ใครให้มา
อายุ
อายุยให้มา อายุยให้มาวันเกิดคุณ
คุณแม่
คุณแม่โดโดเอามาใส่
แม่วันเกิด
อ่ะไปโดรัดเข็มขัด
โน่นโน่น
เดี๋ยวเราจะไปกินอะไร
เข้ามาไหนรู้เปล่า
ข้าวมันไก่สิงคโปร์
สิงคโปร์
เฉิงฟู่ฮะเพื่อนๆ คงจำได้ที่ผมกับพี่โดไปทานครูตั๊กก็ประท้วงว่าไม่ได้ไปทานด้วย ก็เลยวันนี้จะพากันไปทาน ข้าวมันไก่สิงคโปร์แล้วก็ ยังมีเมนูที่ไม่ได้เป็นข้าวมันไก่นะ อีกหลายเมนู พาเพื่อนๆไปชิมกันอีกครั้งหนึ่งฮะ ก็นำทางสักนิดนึงเพราะว่า เขา ย้ายสถานที่ ของร้านไปสถานที่ใหม่นะ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่แล้วก็จำได้ว่าผม เอาคุณแตงหวาน
นี่มา
ติดกล้องคุณแตงหวานแล้วก็พามา แต่ว่าวันนี้ก็ ภาพจาก รถยนต์ คุณแดง คุณสีแดง มิวเอ็กซ์ สีแดงของผมนี่แหละครับ ไม่ได้ไกลจาก บ้านไม่ได้ไกลจากที่ทำงานผมนะครับ เนี่ยขับรถข้ามสะพาน ข้ามคลองมาก็เป็นเขตบางกอกน้อยและ ชิดขวาไว้ สองฝั่งเป็นพื้นที่ทหารเรือเอาแต่ซ้ายมือเนี่ยโรงเรียนชิโนรสนะฮะ ขวามือเนี่ยกองบัญชาการกองทัพเรือ รั้วติดกันเนี่ยก็จะเป็นนันทอุทยานสโมสร ก็เป็นพื้นที่ ของ ทหารเรือเหมือนกัน แต่ว่าเป็น พื้นที่ที่ มี ร้านอาหารมี ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็มีร้านอาหารดังๆหลายร้านมาอยู่ที่นี่นะ ร้านมนนมสดเจ้าดังที่อยู่เสาชิงช้าก็
ร้านมันนนสด
ก็อยู่นี่นะฮะเนี่ย เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้านี่ฮะร้านสวัสดิการกองทัพเรือ นี่
มี
ใครที่ ไปร้านมนนมสดแล้วก็ โอ้คนเยอะผมเคยผ่านไปแถวนั้นนะคนเยอะเข้าคิว ร้านนี้คนไม่เยอะนะฮะเพื่อนๆมาทานนี่ได้รสชาติ เหมือนกัน นะ นี่ก็เป็นท็อป เข้ามาก็ต้องวิ่ง
นี่
เป็นวันเวย์แบบนี้นะฮะเพื่อนๆ ขับลงมาเนี่ยท็อปอยู่ตรงนี้เข้ามาทางนี้
จบชัด พี่แชท
แล้วก็อเมซอนก็อยู่ตรงนี้
รู้นะ
ที่จอดรถเยอะฮะ เดี๋ยวขับพาเพื่อนๆไป ให้ถึงสถานที่ก่อน ถ้าไม่มีที่จอดก็ค่อยวนออกมาใหม่ มีร้านอาหาร
ครับ
นี่เยอะ
พอ
อเมซอนไหน
อืมอันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวก็อยู่นี่
ความ
วันหลังต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เออก๋วยเตี๋ยวเนื้อครูตั๊กกินไม่ได้หรอกเจ้านี้
ความ
มีแต่เนื้ออืม
มีเนื้อใช่ไหมมันน่าจะมีหมู
แล้วก็นุ่นอันวาชาชัก
ชาชัก
โรตี
โรตี
ก็อยู่ตรงนี้เนี่ยร้าน
ว่า จับ
เยอะเลยเราจะ
แหนมเนืองก็มีนะ
โรตีชัก
วันหลังก็กินแหนมเนืองที่นี่
ใช่ ที่ชอบเลยฮะนู่นเฉิงฟู่
มีเวลาแล้วนะ
อยู่นู่นฮะนู่นเฉิงฟู่
ชาบู
ป้ายเขาขาวๆตัวหนังสือสีขาวๆแล้วก็เลี้ยวเข้าไปในเวิร์งที่จอดตรงนี้
เธอไม่อะไรเพราะ ความคิดถึงไม่
แต่จะมีที่จอดไหม นู่นฮะเฉิงฟู่
ฉัน ก็ถึงระยะ
ถ้าไม่มีก็วนออกหาที่จอดใหม่
มีที่จอดอะไรตรงนั้น
เสียง
ต้องเป็นวันเวเขาหมุนเป็นวันเว
โทรมา ฟ้า
เขากับรถช้าหน่อย
ครับผม ไม่ดีใจ
ส่วนใหญ่ถ้าผมมาแบบนี้ผมจะมาด้วย มอเตอร์ไซค์ฮะ
ไปสิงคโปร์
พ้นไหม ต้องถอยหนึ่งที นี่ถึงแล้วฮะ เฉิง
โรตี
ฟู่ เฉิงฟู่อยู่ตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาที่จอดให้ได้ก่อนนะเดี๋ยวพาเดินมาได้ที่จอดรถเรียบร้อยครับ
โรตีชาชัก
วนๆหน่อย มีเข้ามีออกอยู่ตลอดฮะ ไปเดี๋ยวเข้าไปเดินล่มๆด้านใน ไอ มีร้านอันนี้ ร้านอาหาร แหนมเนือง นี่ อันนี้ ร้าน ซูชิ อันนี้ร้าน ติ่มซำ จิกโชชื่อร้านจิกโชติ่มซำ เราเดินตรงเข้าไปฮะ อ่ะนี่อีกร้านหนึ่งนี่ร้านอะไร อาหารจีนแคะ ยกหัว อาหารจีนแคะเดี๋ยววันหลังมาชิมดีกว่า อาหารจีนแคะ นู่นฮะแล้วก็ร้านมนอยู่ตรงนู้น ที่ทางเข้ามา ถึงแล้วร้านอยู่ด้านในสุดฮะ เพราะว่าเพิ่งย้ายออกมาจากพรานนก เดี๋ยว ถ้าตรงไหนมีพื้นที่ว่างกว่านี้คงจะมีการขยับขยายฮะ เฉิงฟู่ข้าวมันไก่ เปิดแล้วเปิดแล้ว มาเข้ามานั่งกันไป นั่งรับประทานกันสวัสดีครับคุณตั๊กนั่งนี่เลย อ่ะมา นี่เราไม่ต้องหยิบเมนูเรามองนี่เลย เรามองนี่เลยดูเมนูนี่เลย อ่ะครูตั๊กสั่งเลยอ่ะดูเมนู ถ้าเพื่อนที่เคยดูคลิปที่แล้วก็คงจะทราบแล้วนะฮะแต่เดี๋ยววันนี้จะมาตามใจครูตั๊กว่าเขาอยากกินอะไร คุณหมูกรอบของเขาเนี่ย
หมูกรอบ
เป็น
กรอบ
ไม่ใช่หมูกรอบทั่วไปนะ เขาเอาเบคอนเขาเอาเบคอนมาทำเป็น
ขนม
หมูกรอบ
สวัสดี
สวัสดีครับเจอกันอีกแล้ววันนี้วันนี้มาเป็นวันนี้มาเป็นลูกค้า
อาจารย์วันนี้มาไม่บอกเลยก๋วยเตี๋ยวไม่มี
ไม่ ก๋วยเตี๋ยวไม่มีก็กินข้าวมัน
ตอนนั้น
ก๋วยเตี๋ยวไม่มีก็ ครูตั๊กอยากมาชิมดูคลิปแล้วอยากจะมาชิม
ได้ค่ะ ได้เลย
อ่าก๋วยเตี๋ยวไม่มี
อืม
ก็กินข้าวข้าวมัน
มา
พอดีหนูจะหยุดสองวันก็เลยไม่ได้ทาน
อ่า
อาจารย์บอกหนูล่วงหน้าเฮ้ย
ได้ ไม่บอกไม่บอกล่วงหน้า ช่องโดโด้พาเที่ยวจะไม่บอก
สั่งได้เลยค่ะอาจารย์
โดวันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวนะโดกินข้าวข้าวมันข้าวมันไก่กิน
ข้าวมันไก่ ตอนนั้น
ก็เอาก็เอาข้าวมันไก่เนาะ
เอาข้าว เอาไซส์ใหญ่เลยนะคะอาจารย์
ไก่สับ ทานสามคน
ยำ
แล้วก็เอาตับด้วย
ได้ค่ะ
อ๋อ มันขนมใช่ไหม
แล้วก็เอาหมูกรอบเนาะ
มันขนมใช่ไหม
หมูกรอบ อ่าประมาณนี้
อ่ะไม่ได้
ข้าวมันหมูกรอบก็มีนะหรือข้าวหมูแดงก็มีนะคุณ
อืม
เอาไงล่ะข้าวมันไก่อะไรข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่นี่แหละอ่า
อื ม
วันนี้อาจารย์มา
อืม
วันนี้มาเพราะว่าครูตั๊กอยากทาน
มันมีแต่ข้าวมันไก่จริงๆวันนี้
วันนั้นครูตั๊กมาไม่ได้
หมูกรอบก็ไม่มี
อ๋ออืม
หมูกรอบก็ไม่มี ตับมีใช่ไหมมี
คือจะหยุดยาวไงคะก็เลยไม่ได้สั่งของ
จะหยุดยาวก็เลยไม่ได้เตรียมไว้ อ่า
ใช่
อืม
หนูจัดชุดใหญ่ไซส์ใหญ่ให้ค่ะ
นี่
ครับเมนูข้างล่างนี้มั่งเสียดายวันนี้มา
ก่อนนั้น
เป็นวันหยุด ไม่ใช่เป็นวันปกติทั่วไปเป็นวันอาทิตย์เขาก็เลยจะมีแต่ข้าวมันไก่
ส่งส่งตาส่งตาสัญลักษณ์
อย่างอื่นก็จะไม่มีเนาะ
อืม ก่อน
อืม
อืมก่อนอืม
โด
ตังตัง
ยิ้มแป้นเลยโดก็กินเป็นวันนั้นโดโดก็กินข้าวมันไก่
ตังดอกนี่
โดโดก็กินข้าวอ่ากินไก่
ตัง ตัง น้ำอะไรครับอาจารย์
น้ำเปล่าอะครับ
เปล่า
น้ำเปล่าครับน้ำเปล่าน้ำแข็ง นี่ราคาราคาที่ร้านอ่าเมื่อกี้เป็นราคาสั่งกลับบ้าน
เอ๊ะ
น้ำชาไม่มีอ่ะ
น้ำชา
มีมีน้ำชาไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่มีน้ำเปล่านั่นแหละครับน้ำเปล่า
น้ำเปล่า ไม่ยัง อัน
นี่
อื
เตรียมถ้วยมา
ม
น้ำจิ้มเล่าให้ครูตักฟังอันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่
เออ
ทั่วไป
เยาว
อันนี้น้ำจิ้มสิงคโปร์เขาก็จะเอาอันนี้กับน้ำส้มอันนี้กับน้ำส้มเนี่ยผสมกัน
เยาวราชวัดอืม เดี๋ยวไปกินนะ
มาแล้วไก่
ขนม ไปแฟ
นี่ไซส์ใหญ่เลยสิงคโปร์
แบน
สิงคโปร์
อืม อืม
แจกถ้วยแจกถ้วยน้ำจิ้ม แล้วแต่ชอบ
เออ หมูกรอบ
หมูกรอบวันนี้เขาหมด
อืมเอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยววนไปร้านเฮียเออร์ร้านเฮียเออร์ทำหมูกรอบแล้วก็ซื้อใส่รถให้
ฟ้า
อืม
ฟ้า
เดี๋ยวขอถ้วยน้ำจิ้มเขาเพิ่มนะผมจะ
โอ
ชิม้
ย
สองแบบ เดี๋ยวขอถ้วยน้ำจิ้มเพิ่ม
ฟ้าดวงตา
อันนี้ถ้าสิงคโปร์ผสมกันอันนั้นขิง
มัน
ขิง ในน้ำมัน น้ำมันงาหรือเปล่า
อ่ะ
ผสมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
เด้อ อืมอืมอืม
ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นสูตร
โอ้
สิงคโปร์ นี่ฮะขิง ขิงบด
อืม
กับ มีความเปรี้ยว
อืม
น้ำส้ม จะเปรี้ยวๆหอมๆ จะออกไปทาง รสชาติเหมือนซีฟู้ดแต่ว่ามันจะหอมหอมหอมขิง
ให้ระยอง
มาแล้ว
เสียใจจัง โอ้ยไม่งั้นหนู โชว์ฝีมือก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวอร่อยจริง
<laughs>
ก็จะปัก
นั่นแหละตั้งใจจะมาทานก๋วยเตี๋ยวเพื่อที่จะ
นาแน่
แต่แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเมื่อวานเราเพิ่งทานก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำไป
อ่าแต่ก็ตั้งใจเห็นว่าน่า
ก็ดีแล้วไงจะได้มาอีก
ใช่ใช่ใช่ค่ะจะได้มาอีก
<laughs> ขอขอถ้วยน้ำจิ้มอีกสองถ้วยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ตับ
จับก็
จุยซี่มากฉ่ำๆมาก
ใช่ค่ะ ป้าหนูขอให้น้ำจิ้มอีกสองถ้วย
ถ้าครูตั๊กไม่ชอบกินตับ ที่ไหนเนี่ยกินตับเจ้านี้ แล้วจะติดใจ
อ่าจะลอง
ใช่ค่ะ
อืมลองดู
ก็อยาก
อ่า พี่โร ข้าวมาแล้ว กินไม่กินก็เอาไว้ก่อนของพี่โร
หนึ่ง
อ่า ขอบคุณครับ ครูตั๊กผสม
น้ำน้ำซุป
อ่าน้ำซุปน้ำซุปขอเพิ่มได้ ครูตั๊กผสมน้ำจิ้มให้พี่โดโด้
เยี่ยมมาก
อืม
อืม แล้วอืม เธอหนึ่ง
พี่พี่โด
อืมอืม
จะกินอย่างนี้ใช่ไหม พี่โดก็เอาตับมาไว้ตรงกลางนี้ ไก่มาไว้ตรงนี้ นี่
คงคงคงตลาดเสียละคง
ไอโดอันนี้ เป็นไงเห็นไหมลูกเธอก็ชอบกินไก่สิงคโปร์เหมือนกัน
อ่าเพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
โทษทานข้าวด้วยนะ อุ้ยปิดปิด
ข้าวมันไก่
เป็นไง ข้าวเขาก็หอมแล้วอะเนาะ
ข้าว
I love you
ข้าวเขาหอมมาก ข้าวมันไก่ข้าวเขาหอมมากเลย
สไตล์สิงคโปร์อะ
ไม่เอาอะค่ะ
<laughs> ไม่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 เอาฮะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงลมมันเข้าเข้าไมค์กับเข้าไมค์ ทนร้อน <laughs> ปิดแล้ว
แม่แว่นหล่น
แม่น <laughs> แล้วเลือดก็นุ่มนะคุณ เลือดก็นุ่มผมมาคราวที่แล้วทีแรกว่า
เจี๊ยบมาซื้อยังอ่ะ
ฮะ
คุณเจี๊ยบมาซื้อยัง
เออบอกคุยกับพี่เจี๊ยบอยู่พี่เจี๊ยบบอกว่าเออเอออยากทาน
มาพี่เจี๊ยบมายัง
ไอ้
เขาอยู่ตรงไหนเขาอยู่ตรงไหน
ครับคุณพ่ออยาก
มาแล้วพี่เจี๊ยบอร่อยมากเลย
อืม ชิมเลือดเลย นุ่มเลือดไม่แข็งเลือดจะเป็นเจลลี่เลยคุณ เมื่อก่อนพี่โดไม่ทานเลยใช่ไหมเราพาไปร้านไหนอะเพราะเลือดเขาจะออกแข็งแข็ง บางทีมีกลิ่นด้วยแต่ที่นี่เขารับรอง เด้งๆเลยครับนี่คำแรก เลือดมาก่อนเลย อืม นุ่ม
เลือดเนี่ยเหมือนเจลลี่อ่ะ วุ้นก็ยังแข็งไปที่จะบอกนะ
อืม
นุ่มแบบเจลลี่เลยอะเลือด ไม่รู้เขาไม่สูตรยังไง
อืม
ชิมตับครับ สิงคโปร์น้ำจิ้มสิงคโปร์ใส่ไป อืม
เอาไปนี้เนี่ย
สูตรน้ำที่ราดเนี่ยฮ่องกงใช่ไหมฮะฮ่องกง
มาเลยค่ะ
มาเลเนี่ยของมาเลเลย
เป็นเป็นสูตรสีอ่าโซนโซนมาเลยค่ะ
โซนมาเล
อร่อยมากค่ะ
อ่าของเรานำเข้านำเข้ามาแต่ปรับสูตรนิดนึง
อืม
เธอบอกไปไป
ค่ะเพราะว่า
ฮะ
รสชาติจัดจ้าน
นี่
อ่า
เธอบอกไปกัน
ถ้าเป็นโซนนู้นเขาจะจืดหน่อย
อืม อืม เพื่อนมาต้องลองนะตับเนี่ย
เธอบอกอืมแม่บ้าอืม
เมื่อกี้กินตับกับ น้ำจิ้มสิงคโปร์แล้วเป็นแบบน้ำจิ้ม original มาก
แล้วว่า
คุณ เคยเห็นไหมล่ะพี่โดกินเนื้อไก่อย่างเงี้ยไปที่อื่นกินแต่ ไก่ทอด มานี่โดกินไก่อะไร ไก่สิงอะไร
ไปที่เราต้อง
สิงคโปร์
อืม อืมอืม
เหมือนทางร้านเขา
อืม
มีเซนส์ว่า วันนี้ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้คุณตั๊กมาอีก
มาใหม่
ต้องมาใหม่ ผมด้วยสิงคโปร์ เดี๋ยวเอาน้ำจิ้มให้พี่โดอีก เลือดนุ่มมากครูตั๊กชิมยัง
นี่นี่นี่
อย่าง
ชิมเลยชิมเลยแล้วคุณจะต้องติดใจ เพราะผมรู้ว่าเวลาคุณไป
นี่นี่นี่
ที่ ร้านข้าวมันไก่ที่ไหนอะ เลือดที่อยู่หัวชามเนี่ย ครูตั๊กจะไม่กินหรอกเพราะมันจะเป็น
คุณ
มันจะกลายเป็นเครื่องประดับไงแต่ว่าที่เนี่ย
คุณพ่ออยากอืม
ไม่ใช่เครื่องประดับต้องทาน
เดี๋ยว
โดจะบอกว่าคุณพ่ออย่าพูดมากใช่ไหม
อืม
คุณพ่ออยาก
โดจะกินสบาย
อย่าอย่าพูดมาก
เออเออ
เอออย่าพูดมาก
โอ
นะ
อืม
เคครับผม
อืมจะกินเลย พ่อไม่พูดแล้วพี่โดบอกว่า
รู้จักบอกนะ รู้จักบอกอะโดโด้ เก่งมาก
น้ำซุป
อืม
คุณเราต้องแบ่งข้าว ยูโดนะ ยูโดไม่กินข้าว
อืม อืมอืม
ของเรานี่ก็ตับก็ตับอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะไม่
อะไรไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรเลย
ใช่ค่ะตับอย่างเดียวเลย
ตับอย่างเดียว อธิบายไม่ถูกอ่ะเพื่อนๆมาลองมาชิมลองมาชิม ผมรับประกันว่า ใครไม่ชอบกินตับมาที่นี่
อร่อยมาก
อร่อยมากไม่ชอบกินเลือดก็มาที่นี่
ไปสุพรรณ ไปสุพรรณ ไปไปชัยนาท
ไปสุพรรณ น้ำซุปด้วย
อืมอืม
ตั้งใจทำทุกอย่างเลย
อร่อยมากค่ะ
อืมครับอืมอืม
ขอบคุณค่ะ
เมื่อก่อนเมื่อก่อนเราก็ เมื่อก่อนเราก็หานะไปชิมสิงคโปร์เขาว่าตรงนั้นสิงคโปร์ตรงนี้สิงคโปร์เราก็ไปเนาะ แต่เพิ่งว่า
มาที่นี่
พอมาเจอเจ้าเนี้ยอันเนี้ยอร่อยแท้
ของแท้
อร่อยแน่นอนใช่
อันนั้นเราหมายถึงว่ามันมันไม่ต้องไกลบ้านใกล้บ้านเรา
ใช่ แล้วที่สำคัญไม่ได้แพงเหมือนอย่างร้านที่ อยู่บนห้างบนอะไรที่เราเคยไปกินใช่ไหมคุณ อันนั้นก็จะราคาสูงหน่อย
อืม อืม
แต่รสชาติผมว่าที่นี่ถูกปากบ้านเราแล้ว เอาคุณตักมาการันตีคน
ในตะกร้า
อืมอืม
ไม่มาสั่งแต่ไลน์แมน
กลัวฝนหรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
บอกว่าช่วงสายๆนี่ไลน์แมนเข้าเยอะเลยใช่ไหม
ใช่
คนคนกลัวฝน
ไลน์แมนเขาก็บ่นนะเขาโดนกดราคาค่าส่งไป
แต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวเราจะสุพรรณนี่เดี๋ยวเห็นเขาแว่วๆว่าน้ำน้ำมาเนาะ สุพรรณ
ไปดูน้ำ
อาจารย์ไปสุพรรณต่อเหรอคะโอ้ไป หาอะไรทานมื้อเที่ยงต่อเลยไหมคะเนี่ย หรือว่ามีนัดทำงาน
ก็ มีนัดด้วยฮะ
อ๋อ
กินกันเกลี้ยงเกลา
เอ็ม
อิ่มอร่อย นี่ครับ อืม อ่ะ นี่ก็เป็นคลิปสั้นๆ ไม่ได้อธิบายอะไรเท่าไหร่ครับ เพียงแต่ว่าบอกเส้นทางเนาะแล้วก็ ครูตั๊กต้องมาใหม่
ไปอุดร
ฝากรอยแค้นไว้ก่อนเพราะว่าไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว แล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับ
โนมา
อืม กินอิ่มแล้ว โดจะไปไหนต่อเนี่ย
ฟังเพลงไล่
โดจะไปไหนต่อเนี่ย
จังหวัดอะไรเราไปจังหวัดอะไรถามสุดด้วย
ไปกินอะไร โรตี
โรตีชาชัก
อ่าต่อโรตีอีก ไม่อิ่ม อ่าพอดีโชคดีฮะ วันนี้
ค่ะ
ท่านเจ้าของร้าน ก็มาเจอกันอีก อ่า มีอะไรคุยกับ เอฟ ซี หน่อยครับ
วันนี้เหรอคะก็อยากจะเชิญชวนให้มาอุดหนุนแล้วก็ลองทานข้าวมันไก่สิงคโปร์ที่แบบสิงคโปร์ที่แท้จริงนะคะเป็นแบบสิงคโปร์แท้จืริงๆก็คือซอสเราเนี่ยนำเข้านะคะก็คือรสชาติเนี่ยจะมีความหอมน้ำมันงาอยากให้
อ ม
พี่ๆ เอฟ ซี ของน้องโดโด้ที่ดูอยู่ก็แวะเข้ามาอุดหนุนกันเยอะๆค่ะเพราะว่าของเราเนี่ยก็ตั้งใจทำทุกขั้นตอนนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานมากๆในทุกๆสาขานะคะของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดแปดสาขาค่ะก็ของเราเนี่ยจะอยู่ในสาขาอิสรภาพอยู่ในวังนันทอุทยานร้านค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงค่ะแต่ก็อยากให้ติดตามดูว่าเอออยู่ในอ่าในในในเพจอะค่ะมันจะมีบอกให้หมดเลยว่าอยู่ตรงไหนเพราะว่าหายากจริงๆคนบางคนเนี่ยเด็กพื้นที่ก็ยังหาไม่เจอมันจะอยู่ลึกนิดนึงค่ะแต่ถ้าเราสังเกตที่ติดกับร้านชาบูก็คือจะเจอเลยอันนี้คือจะเป็นเขาเรียกว่า
อืม ใช่ อืม ใช่ อ่า
ข้อเสียที่ลูกค้าหาไม่ค่อยเจออยากให้ลูกค้าหาร้านเจอแค่นั้นเลยถ้าหาร้านเจอก็คือเจอของอร่อยเลย
ใช่ อ่า ปักหมุดก็คือ เฉิงฟู่
ฟู่ข้าวมันไก่สิงคโปร์นะคะแล้วก็จะมีกรุงสยามก๋วยเตี๋ยวต้มยำด้วยค่ะของเราเนี่ยก็เน้นคุณภาพนะคะแล้วก็
เฉิงฟู่
ความสุขที่ลูกค้ามาทานเราก็จะ
อืม
เต็มที่มากๆกับรสชาตินะคะแล้วก็ปริมาณ ค่ะ
อ่า ก็ครูตั๊กเป็นไง วันนี้ครั้งแรกที่พามา
อร่อยมาก
อ่า
อร่อยมากๆค่ะเพราะว่า
อยาก ฟัง
ถือไมค์ถือไมค์หน่อย
อ่า
อยาก
เคยไปทานแต่สาขาอื่นแต่ยังไม่เคยมาอ่า
ยี่ห้ออื่น
ยี่ห้ออื่น
อ่ายี่ห้ออื่นแต่มา
ยี่ห้ออื่น
อยากฟังเพลงคุณฟังเลือก
มาทานที่นี่ ข้าวข้าวก็อร่อยหอมแล้วก็ไก่ก็นุ่มมากแล้วก็เลือดแล้วก็ตับนะคะสุดยอดจริงๆค่ะ
อยากฟังเพลง อยากฟังเพลงอะไร
เสียดายอาจารย์ไม่ได้กินหมูกรอบ
อยากฟังเพลงไล่อ้อยอ้อยน้ำเริ่ม
เขาว่าแผนของเขา
เจ้า
เขาต้องการให้เรามาอีก วันนี้ครู
ใช
<laughs>
ตั๊กก็ได้กินแต่ข้าวมันไก่แต่ครูตั๊ก
่
ที่ผมอยากให้ครูตั๊กชิมน่ะ ปกติเขาจะไม่ค่อยกินหมูกรอบ แต่ที่นี่ไม่เหมือนที่อื่น
อืม
หมูกรอบเป็นยังไงฮะ
ไม่ไม่เหมือนค่ะของเราของเราเป็นลมควันเบคอน ใช่เป็นเนื้อแฮมค่ะทำยากมากกว่าจะได้มาเนี่ยแต่ละแต่ละอันแต่ละชิ้นนะคะใช้เวลานาน
ยังทึ่งอยู่เลยว่ามาขายในราคานี้ได้ยังไงของดีๆธรรมดาไปซื้อแฮม ตามร้านตามอะไรมันก็แพงอยู่แล้วนะที่เราเคยไป่เขาใหญ่ยังจำได้ไหมแฮมอะเป็นท่อนๆ
ใช
แล้วก็ห่อกระดาษมาหั่นแบ่งนะ
ทำยากค่ะ
เป็นหลายร้านใช่แล้วนี่เขาเอามาทำเป็นหมูกรอบอีกด้วย
ใช่คือหาทานยากในประเทศไทยไม่มีดีกว่าหมายถึงว่า
อืม
หาทานยากมากคือสาขาของเฉิงฟู่อะค่ะจะมีที่เดียวที่เดียวเลย
ครับ มาชิมกันเนาะมาชิมกัน
มาชิมค่ะมาชิมมาชิม
อ่า
อร่อยก๋วยเตี๋ยวอย่างนี้เลยก๋วยเตี๋ยว
ได้ค่ะเรียนเชิญนะคะ เอฟ ซี พี่เจี๊ยบมาหรือยังไม่แน่ใจน่าจะมาแล้วเพราะว่าไม่แน่ใจเพราะว่าเขาบอกเขาตั้งใจจะมาอยู่แล้ว
คือเอฟ ซีท่านนี้เนี่ยถ้าผมไปไหนเขาจะตามเลย
เอฟซีพระรามสองนะคะ
เหรอคะ
ค่ะเขามาหรือยังไม่แน่ใจ
บอกบอกเขาบอกหนูได้มาจากช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นะคะบอกได้ค่ะ
ก็ก็ เอฟ ซี บอกเลยครับเข้ามาบอกว่าเอฟ
ค่ะ
ซี ช่องโดโด้พาเที่ยว
ได้ถ้ามาถ้ามาจากช่องพี่โดโดเดี๋ยวหนูลดให้สิบเปอร์เซ็นต์
ได้ค่ะ
อ่าสุดยอดเลย
อืมมีส่วนลดมีส่วนลด
เมื่อกี้กินไปเยอะๆนะก็ลดให้กินยังไงเต็มโต๊ะสองร้อยกว่าบาท
ค่ะ ค่ะ อ่า
ใช่ค่ะลดสิต้องลดอยู่แล้ว
อ่าได้เลยค่ะ
โอเคขอบคุณ
ยา
ค่ะ
ครับ
ค่
สวัสดีค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครั
ะ ขอบคุณค่ะ
บ
ยาปะ
อ่า
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ใส่หมวก
โตมา
ไปกินโรตี จะมาใหม่ค่ะ ค่ะอาจารย์ขอบคุณมากๆค่ะ
เจออ
อืม